ใช่ไหม
มีแค่นี้แหละ
แค่นี้
มันจะใส่ลงไปอีกไหมกุ้ง ไม่ได้
เนยหมดแล้วอ่ะ
ใส่ไปใส่กุ้งไปเลยแล้วไง
ไม่ต้องใส่ทั้งหมดก็ใส่เดี๋ยวสุกไม่เท่ากัน
มันจะใส่ได้ไงในเมื่อ มันไม่มีที่ใส่นะ
ในตู้เย็นเรามีไหม เราให้มันแค่นี้เหรอ
อ๋อก็
ก็ใส่พริกไทยกันแล้วก็ผัด
แล้วก็ใส่กระเทียม
ใส่ไปเลยใช่ไหมแล้วมันไม่มีเนยแล้วนี่
ได้
น่าใส่กระเทียมเลยดิคะไม่ต้องใส่ค่ะ
อ่ะอันนี้พวกนี้ไว้
ไม่ใช่พูดถึงกุ้ง
อ่ากุ้งอ่ะแล้วจะใส่
ไม่งั้นทุกหมอก็ต้องยกกุ้งอันนั้นออกก่อนวางในจานแล้วก็เอาทำอันนี้ก่อน
หยิบไปเลยเลยค่ะ
งีบเร็วๆงีบเร็วๆ
อ่ะ
ลงไปเลย
แล้วอย่าโยนนะอย่าโยน
ไหลลงไปเลย
เอ้ยเดี๋ยวกระเด็นนะ
อ้าวจ๋า ระวังกระเด็นเอาเดี๋ยวก็เหลือ
โอ๊
โอ้ยแม่จ๋ามาทางนี้มาทางนี้
ยแม่เลย ก็บอกแล้วเทน้ำมันลงไปด้วยอ่ะ
ไม่ได้เท
มันอยู่ในกุ้งมันอยู่
โอ้ยอย่าเทเด้ ดูสงคราม
จับเลย
เอากลับ
เอากลับสิ
เอา
อ้าว แล้วก็ใส่
พวกนั้นลง
กระเทียม
เทลงไปเทลงไป
ใส่ไป
เอาคุณหมดปรุง
แล้ว คุณหม่อมใส่กระเทียมไปคะ
อ่ะ เอาใส่กระเทียมไป
ใส่หมดทุกอย่าง
เทลงไปหมด
อ่ะใส่ไป
คนแล้วก็ใส่พริกไทย
ใส่ลงไป
ใส่พริก
เลย
หมด
ไทย
โอ้
โอ้ย
ใส่พริกไทยลงไปเลยแล้วก็คนๆแล้วก็ปิดฝาไปคะ
หมดเลยก็ได้ใช่ไหมกุ้งอย่างเดียว
ใส่ไปเลย แล้วใส่อะไรเนี่ย
ผัดก่อนใช่ไหม
แล้วไม่ใส่แล้วใส่ไป
ที่จะใส่ที่หลัง
เกลือ
ทีหลัง
ก็ได้นะ
เกลือ
ที่จะใส่ที่หลังที่ผมผัด
ใส่ทีหลังไปคะแล้วก็คนๆแล้วก็
เอาพวกนี้ไม่ใส่เลย
ผัดก่อนใช่ไหม
ปิดฝาไปคะ
ทำไมมัน
แล้วถึงจะใส่
คนๆแล้วก็ปิดฝา
วุ่นวาย
ลืมปิดฝาลูกคอยปิดฝา
เดี๋ยวดิคนแป๊บนึงคน
ผัดก่อน
คนใส่โอ้ยตายแล้วกระเทียมหล่น
แป๊บนึง
ผัดคลุกเคล้า
ผัดให้มันเข้ากันนะคะ
พี่หนึ่งช่วยนายเดี๋ยวที่ขี้ช่วยหน่อย
ช่วยกัน
เออเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ไม่เห็นหรอก ไม่กระเด็นแล้วแหละ
หมดก็โรยเกลือกับน้ำตาลได้เลยนะแล้วก็ผัดคลุกเคล้า
เลย
หมดเลยก็ได้
โรยเกลือใส่ลงไปใช่ไหม
ใส่ลงไปเลย
น้ำตาลเยอะๆนิดเดียวนิดเดียวนะไปคะน้ำตาลนิดเดียว
น้ำตาลนิด นิดนึงครับ
โอเค แล้วก็ปิดฝา
ตาลนิดหน่อย
ไม่ได้ต้องคลุกก่อนใช่ไหม
เราคลุก